สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ครับวันเสาร์ที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับฝนตกกลางวัน วันนี้ไม่ใช่หน้าฝนครับ เป็นหน้าร้อน แต่ฝนตกครับ พาทุกท่านมาชมกัน บรรยากาศฝนตกกลางวัน โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีฝนครับวันนี้ มาดูต้นกล้วย รถ โอ้โห ฝนตก นี่หลังคา พาทุกท่านมาชมบรรยากาศฝนตกกลางวันกันครับ นี่ โหตากผ้าไว้ ต้องเก็บก่อน ต้องเลื่อนครับต้องเลื่อน ผ้า โอ้โห หนักหนัก ฝนหนักจริงๆครับวันนี้ โอ้โห ดีที่ไม่มีลมครับ นี่ พาทุกท่านมาชมกันบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำ ฝนตกต้นไม้ได้รับน้ำฝน ต้นอ้อยแดงครับข้างบ้านได้รับน้ำฝนก็คงเขียว ชอุ่ม พาทุกท่านมาชมกันสำหรับคลิปนี้ฝนตกในฤดู ร้อน ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ